เดี๋ยวหัวมันนี่บ่หน่อยครับพี่น้อง ถ้าเดือนกว่าๆครับเดือนกว่าๆได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าบ่ธรรมดา สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหัวมันสำปะหลังนะครับเป็นมันเล็กๆนะครับ มันหน่อยพี่น้อง เป็นมันเล็กเป็นมันนานะครับมันนาระยะสั้นอายุเก็บเกี่ยว สี่ถึงห้า เดือน นะครับในระยะ เดือนกว่าๆพี่น้องเบิ่งครับผมฉีดปุ๋ยทางใบไปแล้ว ถ้าจำว่าผิดน่าจะสามรอบ นะครับสามรอบเดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวมันครับ เป็นมันพวงเพชรนะพี่น้องพวงเพชร เดี๋ยวผมขุดไปแล้วครับเอาต้นข้างนอกเนี่ย อ่ะหัวมันนะพี่น้อง ดูหัวมันสำปะหลังนะครับ หัวมันสำปะหลังอันนี้คือมันเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆจะเข้า จะเข้าสองเดือนนะครับ เบิ่งกับนิ้วมือผม นะครับนิ้วมือ ใหญ่กว่านิ้วมืออีก <laughs> นิ้วใหญ่กว่าหัวโปครับหนึ่งสองสามสี่ ผม อ่าผมขุดฟังเดียวพี่น้อง ฟังเดียวนี้ครับขนาดของหัวมันสำปะหลังนะครับอันนี้เฉียบแบบเอียงเอียงนิดนึงครับสี่สิบห้าองศา ลักษณะหัวจะมาทางพี่ครับ หัวตามลักษณะของ อ่าตามเฉียงนะครับ หัวมันจะไปทางโน้นครับเห็นไหมครับ เป็นหัวแล้วพี่น้องนะครับเป็นหัวแล้วครับคือมันนาระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ ต้นกับบ่สูงเลยครับ เปรียบเทียบกับ ขวดเอานี่ขวด ขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อยซีซี หนึ่งพันหรือว่าลิตรครึ่งนะพี่น้องนี่ลิตรครึ่ง นี่ความสูงความสูงต้นมันครับความสูงต้นมัน นี่ขวดโคกนี่ขวดน้ำเปล่า เบิ่งหัวมันทีนี้ครับ มันเป็นหัวเลยครับ อันนี้ขวดลิตร ลิตรครึ่งครับ เนี่ยเหลือเวลาอีกสองสามเดือน สองสามเดือนจะมาเบิ่งว่าหัวมันสิซ้ำใดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้งานแรกหรือว่างานหน้าแรกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีกงานหน้าหนึ่งว่ามันจะเป็นหัวบ่ครับ ต้นบ่สูงเลยครับมันหน้าเลยครับ เพราะว่า ผมจะไปเน้นเรื่องของหัวเป็นเป็นหลักนะครับ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งอีกงานหนึ่งเดี๋ยว ก็สิว่าขุดตะงานนี้นะครับ นี่ครับ ผลงานมันนาระยะสั้น มาเบิ่งอันนี้ ส่วนของแปลงนี่พี่น้อง หัวหลายเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหัวฟังนี้ครับฟังนี้ว่าผมขุดตามที่มันเฉียงแต่ฟังผลผมไปขุดนะครับ มันจะยาวทั้งผีครับ ต้นเล็กๆนะครับเนี่ย ต้นเล็กๆนี่ความสูงนะครับ ความสูงกับระดับของ ของต้นครับ เนี่ยต้นน้อยๆอ่ะ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวหัวมันนี่บ่หน่อยครับพี่น้อง ถ้าเดือนกว่าๆครับเดือนกว่าๆได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าบ่ธรรมดา ใครที่บอกว่าการฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยมันไม่สำคัญหรือว่า ฉีดแล้วมันจะขึ้นตัดล่ำนะครับผมอยากให้เบิ่งคลิปนี้นะพี่น้องอันนี้เดือนกว่าๆครับ เดือนกว่าจะเข้าสองเดือนแล้วล่ะ แต่ผมฉีดอยู่ น่าจะสามรอบนะสามสี่รอบเนี่ยครับ ปุ๋ยหลักๆคือเป็น น้ำขี้ไก่พี่น้องน้ำหมักขี้ไก่แล้วก็มีวิตามิน วิตามินเสริมเข้ามาอีกนะครับปุ๋ยขี้ไก่ก็เป็นปุ๋ย สูตรนะครับเป็นสูตร สูตรพิเศษนะครับปุ๋ยขี้ไก่สูตรพิเศษนิดนึงนะครับ ก็ฉีดเสริมกับยาวิตามินและตัวแคลเซียมโบรอน นะครับสำหรับปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยเม็ดแค่รอบเดียวนะครับใส่บางๆไม่ได้ใส่หลายนะครับปุ๋ยเม็ดครับ ลักษณะหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าอีกสามเดือน นะครับสามเดือน เปรียบเทียบกับหัวกับ ตุ่มน้ำแล้วเนี่ย นี่ครับ เดือนกว่าเลยพี่น้องอันนี้คือเดือนกว่าๆ เดี๋ยวรอชมนะครับรอชมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับมันแปลงนี้ครับพี่น้อง ว่าผลผลงานจะเป็นยังไงผลงานของหัวนะครับสำหรับมันระยะสั้นๆแบบนี้ผมเน้นไปที่ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับหลักๆก็คือเป็น น้ำหมักของขี้ไก่นะครับน้ำหมักขี้ไก่หลักๆเนาะ นี่ครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับเกษตรกาฬสินธุ์ครับขอบคุณและสวัสดีครับ